สวัสดีค่ะဒီคลิปထဲမှာမိမိทိုင်းซาဘယ်လောက်จั๊นจินเนี่ยဆိုတာကိုစမ်းသပ်ကြည့်ကြရအောင်3စက္ကန့်အချိန်ပေးပါမယ်ပြီးတော့ไลฟ์ပြောကြည့်မယ်เนาะဘယ်သူကဘယ်နှချက်မှန်တယ်ဆိုတာကိုလဲคอมเมนต์ပေးခဲ့လို့ရပါတယ်ဒီคลิปထဲမှာ15ချက်ပေးထားပါမယ်จမလားဆိုတော့စကလုံးကိုအ thái หลోว่าจะตีซอกตาป้อเนาะตวาจမလားလို့จမလားပ้อเนาะจမလားဆိုရင်တော့กันไหมป้อเนาะ โซทเมนซาเจ้มามะลาสวยงบรลุยยอมมแล้วกินข้าวกันไหมเขาละกินข้าวทเมนซาแลกันไหมเจ้ามะลากินข้าวกันไหมกินข้าวกันไหมตัวแหล่เจ้ามะลาไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวตัวแหล่เล กันไหมตัวตูตูบอกเนาะไปเที่ยวกันไหมตัวแหลจามร่าไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวกันไหมตัวตูตตัวจามร่าไปด้วยกันไหมไปด้วยอตัวแหลกันไหมสัวจ้ามร่าบ่เนาะตัวตูตัวจ้ามร่าไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมเอาแล้วตัวตูตัวจ้ามร่า ตาลอดเลยมาเนาะไปทำงานด้วยกันไหมไปทำงานด้วยกันไหมไปทำงานด้วยกันไหมอากาจาอตุตูตัวเล่าจ้มละไปเล่นกีฬาด้วยกันไหมไปเล่นตัวกากาและกีฬาโซลาก้อากาจาบะด้วยกันไหมโซ่เจ้ามละบ่เนาะไปเล่นกีฬาด้วยกันไหม ไปเล่นกีฬาด้วยกันไหมน้าวตะแชจ้าတော့ดော့မဲဒုမဟုတ်တောက်မလို့အဲ့ဒါโอ้ Thai လို့ပြောမယ်เนาะအာตွားတော့မဲလို့တော့မဲဆိုရင်กําลังစရဇကလုံးကိုတုံးရမှာပါအဲ့ဒီတော့ตွားတော့မလို့ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲกําลังจะไปအခုဘဲตွားတော့မလို့အခုဘဲตွားတော့မဲเนาะ กำลังจะไปกำลังจะไปก้าบอดแต่โดมาลุเบ้กำลังจะขึ้นรถกำลังดีดงจะขึ้นรถก้าบอดแต่มาโลเล่หน<พ>ีโดงก้าบอดแต่โดมาลุอารมณ์ว่เนาะกำลังจะขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถอารมณ์ตัวโดมาลุ กำลังจะไปทำงานกำลังโอแมนโดะเนาะจะไปทำงานเอาแลตัวเราดอไหมกำลังจะไปทำงานกำลังจะไปทำงาน,ะงานอะคู่เบสอยู่ตัวเปรมโลเบสกำลังจ,จะเอาไปให้กำลังนีโดงโดอมโลจะเอาไปให้อยู่ตัวเปดอมโลเบส กำลังจะเอาไปให้กำลังจะเอาไปให้กำลังจะเอาไปให้เองแจนดอมะโลดอมะเขาเองแจนดอมแกำลังจะกลับบ้านกำลังด้อมแจะกลับแจนแบ้านสวเองม่เนาะกำลังจะกลับบ้านกำลังจะกลับบ้านกำลังจะกลับบ้านน้าสงงาลงจ้ารอ อโลชิตีอะไรโวะไทยโลกกโซย์ต้องการโซเรสกันล้วโวต้องมาแบบใช่ปะเน้ต้องการอโลชิตีอะลอตมาอโลชิตีโซยต้องการพนักงานต้องการอโลชิเด้พนักง,งานอะลตอตมา ต้องการพนักงานต้องการพนักงานต้องการพ,าาพนักงานอะเรตมาดมฮาววนแท่หมดเนาะไมรู้บารับจ่ยยาว่าออะคุณอาเสนองาวนแช a อ่ะเราชีเลยอะคุณจ้ารอกลัวอ่ะเราอ่ะชีเลยส่วนใหญ่ไม่รมอะไรต้องการทำงานต้องการอราชีดีทำงานอะเาเอชีอะบ่เนาะ ต้องการทำงานต้องการทำงานต้องการทำงานอ่ะแล้วเราญาติอะยันไปแมนว่าเลยอันน้าอยู่โพเจอร์อัลลอชีเดี๋ยวจะยิบลบยอมมัแล้ต้องการพักผ่อนต้องการอัลลอชีดีพักผ่อนจะอันน้าอยู่ล่ะเนาะต้องการพักผ่อนต้องการพักผ่อนต้องการพักผ่อน อมันตยาโกตีพุยะเอตวัยอโลชิติบ่เนาะอมันตยาโกตีฉินะเว่บ่เนาะอะหล่าโกไทยโลต้องการรู้ความจริงต้องการอโลชิติรู้ตีดีความจริงอมันตยาอมันตยาโกเว่ตีฉินะอมันตยาโกตีพุยะเอตวัยอโลชิติต้องการรู้ความจริงต้องการรู้ความจริงต้องการรู้ความจริง บ่าอลูชี่ดาแลอุบมาเตียวๆก้าวโกโกยิตติยิตติลุเต์สอราวบ่เนาะกัวเมมบ่าอลูชี่ดาแลสอราวเมมเหม่บ่เนาะแอสอินดีสะกะหลงเมลุยาบ่าแลฉีจิยะอ๋องต้องการอะไรต้องการอลูชี่ดีอะไรซะบ่าแลเมมบ่าอลูชี่ดาแลบ่าลุชน่าแลอะไรเหมือนเมลุยาดาบ่เนาะต้องการอะไร ต้องการอะไรต้องการอะไรต,รตระเข้าปลจนยนุยจีจายาเอากินข้าวกันไหมกินข้าวกันไหมไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวกันไหมไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมไปทำงานด้วยกันไหมไปทำงานด้วยกันไหม ไปเล่นกีฬาด้วยกันไหมไปเล่นกีฬาด้วยกันไหมกำลังจะไปกำลังจะไปกำลังจะขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถกำลังจะไปทำงานกำลังจะไปทำงานกำลังจะเอาไปให้ กำลังจะเอาไปให้กำลังจะกลับบ้านกำลังจะกลับบ้านต้องการพนักงานต้องการพนักงานต้องการทำงานต้องการทำงานต้องการพักผ่อนต้องการพักผ่อน ต้องการรู้ความจริงต้องการรู้ความจริงต้องการอะไรต้องการอะไร ဒီမေးသွားတဲ့ဝက်သားစာຈောင်း၁၅လုံထဲမှာဘယ်နှຈောင်းမှန်တာလဲဆိုတော့လဲကမဲရည်ခဲ့ပေးပါနော်မှန်တဲ့ဟာໃစရင်လဲအရန်တော်ပါတယ်မမှန်သိဘူးဆိုရင်လဲဒီစကလုံးလေးတွေကို like ပျော်ပြီးတော့မှ like မှတ်ထားလို့ရပါတယ်တရက်ကို၂ຈောင်း၃ຈောင်းမှတ်ထားမယ်ဆိုရင် Thai စကားရောမှတ်ခဲ့ပါအောင်နော်ဒီ clip လေးကြိုးရှိမယ်ဆိုရင် like and share လေးလှုပ်ပေးပါ subscribe လေးလည်းလှုပ်ထားပါသင်ဆစ်ချင်တဲ့အရာလေးတွေကို comment ပေးခဲ့လို့ရပါတယ် Thai စာကိုစနစ်ကြကျနဲ့အတန်အတွက်ပြပြတက်ချင်တယ်ဆိုရင် online internet ရှိပါတယ်ဆက်သွယ်ခဲလို့ရပါတယ်အခြေခံထိုင်းစကားလုံးလေးတွေကိုလေ့လာခြင်းနဲ့စေလဲစာအုပ်မှာယူလို့ရပါတယ်เนาะဒီနေ့အတွက် sawadee kha